ก่อนที่เราจะเลือกลงทุนใน SSF หรือ RMF นะครับ สิ่งที่สำคัญเลยนะครับคือการหา Megatrend ให้เจอครับ เพราะว่าการลงทุนใน SSF และ RMF เป็นการลงทุนระยะยาวครับ ซึ่งวันนี้นะครับเรามาดูกันครับว่ามี 3 Megatrend อะไรที่ทั้งโลกกำลังจับตามองณตอนนี้ ให้สอดคล้องกับการลงทุนใน SSF และ RMF จากบลจ.กรุงไทยครับ
ใช่เลยค่ะพี่เช็คว่าการลงทุนใน SSF และ RMF เนี่ยเป็นการลงทุนระยะยาวที่ต้องตามไปกับ Megatrend โลกค่ะ แล้ว Megatrend โลกอันแรกที่มุกหามาเลยนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของสภาวะโลกร้อนค่ะ เพราะว่าในอีก 10 ปีข้างหน้า แน่นอนเลยว่าสภาวะโลกร้อนเนี่ยจะต้องเป็นที่พูดถึงกันเป็นอย่างมาก และยังเห็นได้จากการที่รัฐบาลของประเทศต่างๆนะคะ ยังส่งเสริมแล้วก็มีนโยบายในการสนับสนุนในเรื่องนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานสะอาด การใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ และบริษัทลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เป็นปัญหาหลักของภาวะโลกร้อนค่ะ
เทรนด์ที่2นะครับคือ AI หรือปัญญาประดิษฐ์นี่เองครับ ซึ่งเจ้า AI ตัวนี้นะครับจะเข้ามาช่วยเทคโนโลยีให้เติบโตแบบก้าวกระโดดครับ และยังเป็นรากฐานของเทคโนโลยีในยุคปัจจุบันและอนาคตเลยก็ว่าได้นะครับ AI คือโปรแกรมที่ทำให้เทคโนโลยีต่างๆ สามารถเรียนรู้และตอบสนองแบบมนุษย์ได้ ซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยหลักที่เข้ามาเป็นตัวผลักดันอุตสาหกรรม 4.0 เลยนะครับ ซึ่งถ้าใครยังนึกไม่ออกนะครับว่า AI จะถูกใช้งานยังไง ให้นึกถึง Smart Home ครับ หรือว่ารถยนต์แบบไร้คนขับครับ
และ Megatrend สุดท้ายที่กำลังมาแรงมากในขณะนี้ค่ะพี่เช็คเป็นกลุ่มของสังคมผู้สูงอายุค่ะ เนื่องจากคนกลุ่มนี้กำลังมีจำนวนประชากรมากที่สุดในโลกทำให้เทรนด์ของ Healthcare เนี่ยกำลังเข้ามาตอบโจทย์ของคนกลุ่มนี้ค่ะสำหรับ Megatrend แรกนะคะ ภาวะโลกร้อน ทางกรุงไทยเนี่ยก็ได้แนะนำกองทุน KT Climate ซึ่งมีให้เลือกทั้งรูปแบบของ RMF แล้วก็ SSF ค่ะ
ซึ่งกองนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นของ Megatrend นี้เลยครับ
ใช่ค่ะ โดยกองทุน KT Climate นะคะ ได้เข้าไปลงทุนกับ Master Fund Schroder International Selection Fund Global Climate Change Equity Class C ค่ะ ซึ่งทาง Schroder เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในบรรดากองทุนทั้งหมดที่มีทีมวิเคราะห์ และความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านการลงทุนสิ่งแวดล้อมที่โดดเด่น ซึ่งช่วยเพิ่มโอกาสการค้นหาหุ้นที่น่าลงทุนได้ดีค่ะ ด้วยการลงทุนแบบกลยุทธ์ Thematic Global Growth นะคะ คือเน้นสร้างการเติบโตของเงินลงทุนระยะยาวเพื่อสร้างผลตอบแทนที่ดีกว่า MSCI World Index เลือกหุ้นแบบเชิงรุกด้วยวิธี Bottom Up โดยจะเลือกหุ้นประมาณ 40-70 ตัวค่ะ
ครับ
แถมกองทุนนี้เนี่ยยังได้ Morningstar ถึง 5 ดาวด้วยกันค่ะ เรามาดูหุ้น 10 ตัวแรกในกองทุน KT Climate ที่เราพอจะรู้จักกันค่ะ
ครับ
หุ้นตัวแรกนะคะ Alphabet Microsoft Amazon Samsung Texas Instruments แล้วก็ National Grid PLC ค่ะ ทีนี้เรามาดูผลงานย้อนหลังของกองทุนนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ
ครับ
สำหรับผลงานย้อนหลัง 1 ปีนะคะ อยู่ที่ 17.87% ค่ะ 3 ปีอยู่ที่ 24.86% ค่ะ และ 5 ปีอยู่ที่ 8.02% ค่ะ เป็นผลงานณวันที่ 30 พฤศจิกายน 2021 ที่ผ่านมานี้เองค่ะ
ซึ่งเทรนด์ที่2นะครับก็คือเทรนด์ AI หรือปัญญาประดิษฐ์ครับ ซึ่งบลจ.กรุงไทยนะครับก็ได้เข้าไปลงทุนในเทรนด์นี้ครับ อย่างในกอง KT WTAI ครับ ซึ่งมีในรูปแบบแค่ RMF นะครับ ซึ่งกองนี้นะครับจะเน้นลงทุนในบริษัทที่คิดค้นและพัฒนาใช้ AI เข้ามาร่วมช่วยในการทำธุรกิจครับ ซึ่งกองนี้นะครับเข้าไปลงทุนกองทุนหลักอย่าง Allianz Global Artificial Intelligence Fund นะครับ โดยเน้นลงทุนกับบริษัทที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างพื้นฐาน AI บริษัทที่พัฒนาแอปพลิเคชันและซอฟต์แวร์ AI รวมไปจนถึงอุตสาหกรรมที่ใช้ AI เข้ามาทำธุรกิจ ซึ่งเน้นการลงทุนในนวัตกรรมที่เป็นตัวขับเคลื่อนไปทดแทนธุรกิจดั้งเดิมครับ ซึ่งกองนี้นะครับน้องมุกก็ได้ Morning Star ถึง 5 ดาวด้วยครับ
ถือว่าเป็นกองแห่งอนาคตได้เลยไหมคะกองนี้
ใช่เลยครับ กองนี้เป็นกองแห่งโลกอนาคตเลยก็ว่าได้ครับ เรามาดูหุ้นที่กองนี้ถือเป็นอันดับต้นๆกันครับ 1. Tesla 2. Zoom Info Technologies 3. Roku 4. Amazon 5. Salesforce 6. Marvell Technology ครับ เรามาดูในส่วนของผลประกอบการกันบ้างครับ 1 ปีย้อนหลังนะครับให้ผลตอบแทน 10.51%ครับ 3 ปีย้อนหลังให้ผลตอบแทน 34.66%ครับ กองนี้เพิ่งจัดตั้งนะครับ ก็เลยไม่มี 5 ปีย้อนหลังครับ นี่เป็นข้อมูลณวันที่ 30 พฤศจิกายน 2021 ครับ
สำหรับกองสุดท้ายในเทรนด์ของผู้สูงวัยค่ะ กรุงไทยก็ขอแนะนำเป็นกอง KT Health 4 RMF ค่ะ โดยกองทุนนี้นะคะจะเข้าไปลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุนรวมหลักอย่าง Janus Global Life Science Fund Class I นะคะ ซึ่งจะลงทุนในนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนไปของโครงสร้างประชากรหลัก ไม่ว่าจะเป็นที่เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตของผู้สูงอายุทั่วๆไป และกองทุนนี้นะคะยังได้ Morning Star ถึง 4 ดาวด้วยกันค่ะ กลยุทธ์การลงทุนของกองทุนนี้นะคะ เน้นการลงทุนในหุ้นเชิงรับค่ะ ที่สามารถเติบโตได้ดีในช่วงตลาดขาขึ้น และสามารถทนต่อสภาวะขาดทุนได้ดีมากกว่าหุ้นประเภทอื่น ๆ ในช่วงตลาดขาลงทำให้ผลตอบแทนในระยะยาวเนี่ยออกมาน่าสนใจกว่าหุ้นประเภทอื่นค่ะ โดยกลุ่มของหุ้นที่กองทุนนี้เข้าไปลงทุนนะคะ ได้แก่กลุ่มของยาค่ะ กลุ่มเทคโนโลยีชีวภาพ กลุ่มเครื่องมือการแพทย์ กลุ่มประกันสุขภาพ กลุ่มโรงพยาบาล คลินิก สถาบันดูแลผู้ป่วยผู้สูงอายุ และกลุ่มเวชสำอางค่ะ เรามาดูหุ้นที่เราคุ้นเคยและรู้จักที่กองทุนนี้ถืออยู่กันค่ะ อันดับแรกนะคะ United Health Group AstraZeneca Roche Holding AG Merck Co Thermo Fisher Scientific ในส่วนของผลการดำเนินงานย้อนหลังนะคะ 1 ปีนะคะ กองทุนนี้ทำได้อยู่ที่ 6.22%ค่ะ 3 ปี 14.59%ค่ะ และ 5 ปีทำได้อยู่ที่ 13.87%ค่ะ ข้อมูลณวันที่ 30 พฤศจิกายน 2021 ที่ผ่านมานี้ค่ะ
และนี่คือ 3 เทรนด์ใหญ่ที่เหมาะมาก ๆ กับการลงทุนใน SSF และ RMF เพราะเป็นการลงทุนในระยะยาวที่บลจ.กรุงไทยนำไปลงทุนครับ
ค่ะ แต่สำหรับใครนะคะที่ไม่ได้สนใจลงทุนในกอง SSF หรือ RMF ก็สามารถลงทุนในกองเหล่านี้ได้เช่นกันค่ะ สามารถแอดไลน์มาพูดคุยกันได้ที่ @wealthrepublic เราพร้อมให้คำแนะนำและคำปรึกษาอย่างรอบด้านสำหรับวันนี้มุกกับพี่เช็คลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ